ชื่ออะไรครับ
ชื่อไอรินแย้มสวัยค่ะ
จังหวัด
สุพรรณบุรีค่ะ
อำเภอ
หนองย่าไซ
ตำบล
ทับหลวงค่ะ
ทำไมถึงทำให้สวนพริกทั้งหมด ที่ผมเห็นกว้างขวางขนาดเนี้ย ผลก็ดกใบก็งามทำยังไงครับใช้อะไรบอกผมหน่อยครับ
ใช้ไร่เทพค่ะ เริ่มใช้ตั้งแต่เราเริ่มปลูกเลยค่ะ พอปลูกลงดินแล้วพอเริ่มมีตาแตกออกมาเราก็เริ่มฉีดเลย พอฉีดแล้วใบจะบานจะสวยยอดจะใสค่ะ เม็ดก็จะสวยค่ะ เม็ดเป็นเงามันค่ะ
ใช้ส่วนผสมเนี่ยของไร่เทพของเรากี่ซองและผสมน้ำยังไงครับ
หนึ่งซองต่อน้ำสองร้อยลิตรค่ะ
พอเริ่มโตขึ้นมาหน่อย
เพิ่มเป็นสองซองต่อน้ำสองร้อยลิตร
ใช้เวลาฉีดเนี่ยกว่าจะเก็บเกี่ยวขายได้นี่ใช้เวลาฉีดกี่ครั้งครับ
ใช้ประมาณฉีดประมาณสามเดือน
ฉีดสามเดือนเก็บผลผลิตได้เลย
ใช่ ใช่
ก่อนที่จะมาใช้ไร่เทพของเราเนี่ยผลผลิตเป็นไงครับ
ผลผลิตสู้ไร่เทพไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวยาหลายตัวมารวมกันบวกกัน ให้ผลประสิทธิภาพไม่ดีค่ะ ทำให้ใบไม่สวยยอดงานเหลืองค่ะ ผลผลิตไม่ได้ตามที่เราต้องการค่ะ เม็ดจะเล็กไม่ใหญ่ไม่เงาไม่สวยค่ะ
ก่อนที่จะมาใช้ไร่เทพนี่ต้นทุนนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่ไร่นี้ประมาณหนึ่งหมื่นกว่าบาท
ต้นทุนต่อเดือนเหรอครับ
ใช่
หลังจากที่มาใช้ไร่เทพของเรานี่ต้นทุนเป็นยังไงครับ
ลดลงมากเลยค่ะ
ลดลงประมาณไหนครับ
ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยครับท่านผู้ชมครับครึ่งหนึ่งใช้ไร่เทพต้นทุนลดครึ่งหนึ่งแถมฉีดเจ็ดวันสิบวันต่อครั้งและผลผลิตเป็นไง
ดีขึ้นค่ะ
ใบอะครับ
ใบสวยขึ้น ใช่
ก่อนที่จะใช้ไร่เทพของเรานี่พวกเพลี้ยพวกแมลงนี่ศัตรูพืชเยอะไหม
เยอะค่ะ
เยอะ
เพี้ยจะเยอะมาก จะดูดกินจนต้นเหลืองหมดเลย ยอดจะหงิก แล้วก็จะไม่มีเม็ดไม่มีดอก
พอหลังจากใช้ไร่เทพเป็นไงครับ
ก็ยอดจะสวยใบจะเขียวงามค่ะ
ในเมื่อใช้ไร่เทพแล้วดีขนาดนี้ชวนเขามาทำสิครับลองชวนเขามายืนยันได้ไหมครับว่าของเขาดีจริงๆแหมท่านผู้ชมครับพี่ไอรินเนี่ยยืนยันเลยว่าไร่เทพซุปเปอร์นาโนไร่เทพคุณภาพขั้นเทพของเราเนี่ยมัน
ดีจริงๆค่ะ ดีจริงๆค่ะ
ดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับเป็นไงครับอันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะครับเอาอย่างนี้ดีกว่า